สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ช่วงโหนกออนไซต์ EP 3 นะครับในกระแสรถที่เป็นไวรัลที่สุดในชั่วโมงนี้ก็คงจะเป็นรถ Civic FE นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าคันนี้ น่าจะเป็นคันที่เท่าไหร่ของที่เราแล้วจำไม่ได้แล้วปล่อยไปหลายคันมากๆแต่ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า ลูกค้าท่านนี้นะครับเอารถมาทำที่ร้านเราซึ่งเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับคุณพ่อซื้อรถ คุณพ่อคุณแม่ซื้อรถให้ลูก เป็นเซอร์ไพรส์นะครับเอารถมาแต่งให้ลูกด้วย นะครับก็ต้องโหสุดยอดมากมีพ่อแม่อย่างนี้ต้อง ตอบแทนบุญคุณนะครับน้องชาย นะครับน้องเขาก็เป็นเด็กดีครับคุณพ่อเล่าให้ฟังเป็นนักฟุตบอลด้วยนะครับก็ ต้องชมครอบครัวนี้ว่าเป็นครอบครัวที่ใส่ใจนะครับทั้งเรื่องของ มาซื้อล้ออยากให้สเปคที่ดีนะครับอยากให้คุณภาพล้อที่ดีอยากให้โช้คที่ดีเผื่อไว้ดีกว่าขาดนะครับทำรถแล้วไม่ต้องมาวนลูปกันไม่ต้องมานั่งเจอปัญหาเบ็ดเตล็ดนู่นนี่นั่น1 2 3 4วันนี้ปี 2013 แหละก็เลยอยากเป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่า รถ อยากทำต้องทำยังไง ทำไมถึงเลือกตัวนี้ เพราะอะไรนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมกันเลยนะครับจุดเริ่มต้นของการทำรถที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการใช้งานแล้วก็รวมถึง สมรรถนะกันเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกแหละ บนแพลตฟอร์มของรถ Civic FE เนี่ยช่วงล่างที่ดีที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับสายหนึบเลยขับดีแน่นอน ปลอดภัยแน่ๆก็คือการจะซื้อตัว RSR Base I นะครับซึ่งตัวนี้โช้ค RSR เนี่ยราคาอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับตัวนี้เป็น RSR Base I ตัวท็อปที่สุดของแบรนด์ญี่ปุ่นละ นะครับลองตกต่อตกมานะครับ คุณพ่ออยากให้รถเนี่ยดูแบบผู้ชายเนาะดูแบบแมนๆหน่อยรถดำล้อดำนะครับก็จัดเป็นล้อตัวนี้เป็นล้อญี่ปุ่นนะครับ GTC 02 RR ตัวใหม่ล่าเกือบที่สุดแล้วนะครับของ Enkei นะครับตัวนี้ก็มีของเลยนะครับชุดหนึ่ง 52,000นะครับ GTC 02 RR ต่อมาครับได้ล้อแล้วได้ยางแล้วนะครับคุณพ่อมองว่า ช่วงล่างเนี่ยหนึบพอแล้ว ยางก็ไม่อยากให้มันมีเสียงดังมากก็เลยเลือกยางวันนี้เป็นตัวโยโกฮาม่านะครับ AE51 เป็นตัว GT ตัวท็อปเลยนะครับ หลังจากที่รถ FE เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าฐานล้อหลังเนี่ยมันจะยืดออกนะครับการใส่ camber ตัวนี้ก็ทำให้ยางกินด้านในน้อยลง นะครับลูกค้าก็จัด camber ด้วย นะครับแล้วก็ใส่น็อตแท้คุมโทนเข้าไปอีกทีนึงนะครับหลังจากจบตรงนี้เสร็จปั๊บลูกค้าก็เลยเลือกใส่ลูกหมากโค้งสักนิดนึงนะครับจะได้ลดแรงสะท้านหน่อยนะครับสีก็จะคุมโทนประมาณแบบ โช้คมองไม่เห็นเนาะก็จะมีลูกหมากเห็นนิดหน่อยสีน้ำเงินนะครับล้อก็เป็นสีดำ นะครับน็อตเรแท้1ชุดนะครับรวมถึง ป้ายทะเบียน P2013 แถมให้ นะครับก็ จริงๆมีประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกแหละว่า รถตอนนี้แพลตฟอร์มมันออกมาคล้ายๆกันหมดทุกคันนะครับก็อยู่ที่การวางแผนว่าคุณอยากทำอะไรอย่างนี้ผมก็บอกลูกค้าเลยว่า ลงทุน100,000วันนี้ใช้รถ2ปีอนาคตเปลี่ยนยางอย่างเดียวครบ2ปีปั๊บอยากจะมาเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนเบรกเลยเพียงคุณเปลี่ยนเบรกชุดหน้าปั๊บรถคุณจะกลายเป็นรถที่เต็มระบบเลยนะครับครบรอบ6ปีจะขายรถไม่ขายครบรอบ2ปีนะครับสลับยางทุกหมื่นโลหลังจาก2ปีเสร็จยางเสื่อมแล้วอนาคตจะมาอัพเบรกยังไม่สาย มาวันแรกใช้ก่อน 5-6 หมื่นโลยางหมดเบรกสั่นค่อยมาเปลี่ยนปี 2013 ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้ควันเดียวให้จบนะครับแต่ผมมองว่าอะไรที่รู้สึกว่ารถมันไม่พอรู้สึกว่ามัน ขาดเหลือเราก็เติมให้มันเต็มผมก็อยากให้เพื่อนๆดูเรื่องความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องมาซื้อ ของที่แพงที่สุด ล้อที่ดีที่สุดนะครับล้อแม็กมันคุยเรื่องความสวยงามช่วงล่างมันคุยเรื่องการใช้งานยางมันคุยเรื่องเสียงนะครับถ้าคุณเข้าใจพวกนี้เราเดินด้วยกันได้เราคุยกันรู้เรื่องนะครับแล้วเราเชื่อว่า P2013 เนี่ยอยากเป็นตัวแทนอีกที่หนึ่งที่ขายของตรงตามการใช้งานนะครับถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้ชอบถูกใจโดนใจอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนจบดูรอบคันคันนี้ดูว่ามันจะหล่อขนาดไหนนะครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้องด้วยนะครับที่ไว้ใจP2013 สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ